เอาไปขายวะ ไปขายอยู่ไส
ฮะ
มาแต่ไส
มาแต่บ้านนาไห่
ฮะ
มาแต่บ้านนาไห่
ขายอันเท่าใด
ห้าพัน
ผู้ใดบอกให้มาขาย
แม่เอา
แม่เจ้าเด
แม่เราไปหาเอื้อย
เอามาเบิ่งเอ้ยจับเบิ่ง
คือบ่ซื้อซอยเบิดเลือดแต่สี่ถุง
ห้าถุงเด้สัน
เออ
เฮ็ดอะไรเอ้ยสิกินหมด
จงเมียนในตัว
หากระต้มใหม่ๆวะ
โดย
สลีบ่มีแก่นเด้นี่
อันนั้นมัน
น้องมีเงินทอนบ่
เท่าไหร่
สิบพัน
เอาถุงหนึ่งอ่ะ
เอาสองถุง น้องมีเงินทอนสิบพันบ่เอ้ยจะเอาสองถุง มีเงินเท่าใดล่ะ
เขายังไม่ได้ขายเถื่อ
คันขายแล้วสิไปเฮ็ดหยังเงิน
ฮะ
ขายแล้วสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
เขาไปเอาเงินไปให้แม่เขา แล้วเขาก็
บ้านเจ้าอยู่ไส
อยู่บ้านนาไห่
นาไห แล้วแม่เจ้าละปาให้เจ้าย่าง แม่ละขี่รถไปขาย แม่จะปาให้เจ้าย่างแต่ใส่มา
ไปขายเครื่อง
ย่างมาแต่ไสเจ้าอ่ะนะ
เลือกซื้อเรื่องอยู่เลย
อยู่ลุ่มหันวะ มาเอ้ยจะเอาเมิดเลยมา ขายเมิดเลยแม่เจ้าเดสัตว์
แม่เราไปหาเอื้อย
แล้วแม่เจ้าให้เจ้าอยู่ใส่ท่า
บัดนี้แล้วก็อยู่นี่ผ้าบัดอยู่พุ่นก็อยู่คุณผ้า
ไปอยู่ไสอยู่พุนท่า
อยู่นี่ก็ได้ค่ะแม่
แม่เจ้าสิเห็นเจ้าบ่ล่ะ
เห็น แม่เขาจะกลับคืนกลับไป